สวัสดีครับ วันนี้เป็นโอกาสอันดีอย่างยิ่งนะครับ ที่อาจารย์เคียงได้มาถึงวัด ช้างล้อม นอกเมืองสุโขทัยทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือนะครับสร้างเมื่อพ.ศ. 1927 โดยขุนนางชั้นผู้ใหญ่ของสุโขทัยท่านหนึ่ง ซึ่งมีชื่อว่าพนมไสดำพนมไสดำมีเมียชื่อว่า แม่นมเทศ ตำแหน่งแม่นมเนี่ยแสดงว่าเมียของพนมไสดำเนี่ย เคยทำหน้าที่เป็นแม่นมให้บรมวงศานุวงศ์ชั้นสูงของสุโขทัย ตอนที่พญาลิไทยออกบวชนะครับ เกิดความมหัศจรรย์อย่างยิ่งแก่สายตาของคนทั่วๆไปนั่นคือแผ่นดินไหวครับผม เขาบอกว่าพนมไสดำเนี่ยเกิดศรัทธาอย่างแรงกล้านะครับ จากการเห็นปาฏิหาริย์ในครั้งนั้นน่ะเกิดศรัทธาอย่างแรงกล้า พนมไสดำทหารเอกของพญาลิไทยก็เลยบวชแล้วก็ไปอยู่ปรนนิบัตินะครับพญาลิไทยที่วัดป่ามะม่วงด้วยกัน ทีนี้พอประมาณพ.ศ. 1913 พญาลิไทยท่านสวรรคตในเพศสมณะนะครับ พนมไสดำก็ย้ายจากสำนักวัดป่ามะม่วงนะครับ ไปอยู่ยังวัดของพระมหาเทวี ซึ่งพระมหาเทวีในที่นี้ อาจจะเป็นพระมหาเทวีเมียของพญาลิไทยหรือเป็นพระมหาเทวี ซึ่งเป็นน้องสาวของพญาลิไทยไม่ทราบได้ พนมไสดำก็บวชอยู่ในวัดของพระมหาเทวีจนกระทั่งพระมหาเทวี สวรรคตไปอีกองค์หนึ่ง พนมไสดำก็ย้ายจากวัดนั้นไปอยู่อีกวัดหนึ่งนะครับ จนกระทั่งต่อมาพ.ศ. 1921 นะครับ เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของสุโขทัยนั่นคืออาณาจักรสุโขทัยนะครับ ซึ่งเคยรุ่งเรืองเคยเป็นอิสระเนี่ย ต้องตกเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำตกเป็นเมืองขึ้น แก่อาณาจักรอยุธยา ทำให้กษัตริย์ของสุโขทัยในสมัยนั้นต้องลงจากอำนาจ แล้วก็มีการสถาปนากษัตริย์องค์ใหม่ขึ้นครองเมืองนะครับ ซึ่งกษัตริย์องค์ต่อมาเนี่ยที่ขึ้นในปีพ.ศ. 1921มีชื่อว่าพญาศรีเทพาหุราช ซึ่งพญาศรีเทพาหุราชเนี่ย ได้ไปอาราธนานะครับ ไปนิมนต์ให้พนมไสดำเนี่ยสึกจากการเป็นสมณะ ให้ออกมาช่วยกันสร้างบ้านสร้างเมืองให้ออกมาช่วยกันบริหารบ้านเมือง ซึ่งพนมไสดำก็รับนิมนต์จากพญาศรีเทพาหุราชก็เลยสึกออกมาแล้วก็รับราชการต่อ ทีนี้ภารกิจสำคัญของพนมไสดำก็คือ พญาศรีเทพาหุราชเนี่ย ได้ไหว้วานให้พนมไสดำเนี่ยเป็นราชทูตจากกรุงสุโขทัยขึ้นไปเจริญสัมพันธไมตรีกับราชอาณาจักรล้านนา พนมไสดำก็เดินทางนะครับจากสุโขทัยเนี่ย ไปล้านนาไปเชียงใหม่ ระหว่างทางท่านแวะ ที่เมืองลำพูนนะครับ แวะที่พระธาตุหริภุญชัย ท่านก็ไปเจอปรากฏการณ์มหัศจรรย์พระธาตุเนี่ยลอยโชติช่วงเหนือท้องฟ้า จนกระทั่งพนมไสดำเกิดศรัทธาแรงกล้าอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้ท่านเนี่ยทรงถอนเส้นผมของท่านเองนะครับ มาขดเป็นไส้เทียน เพื่อเป็นพุทธบูชา หลังจากที่ท่านกลับมาจากมหานครเชียงใหม่แล้วนะครับ ท่านก็ มาสร้างวัดนี้ในปีพ.ศ. 1927 นะครับ สร้างวัดช้างล้อม แต่จริงๆแล้วในสมัยนั้นท่านจะเรียกว่าวัดอะไรก็ไม่รู้ แต่เนื่องจากลักษณะการสร้างของท่านเนี่ยเจดีย์มีช้างล้อมทั้งสี่ทิศนะครับ เราก็เลยเรียกกันติดปากกันว่าวัดช้างล้อมช้างล้อม ซึ่งหลายๆคนก็เกิดข้อสงสัย ช้างล้อมแบบนี้คนโขทัยคิดเองไหม จริงๆก่อนที่ช้างล้อมของพนมไสดำจะเกิดขึ้นเนี่ยช้างล้อมศรีสัชนาลัยเกิดขึ้นแล้วนะครับถัดจากนี้หลังจากที่ช้างล้อมของสุโขทัยเกิดขึ้นแล้วก็มีช้างล้อมของกำแพงเพชรเกิดขึ้นอีก จริงๆแล้วเราเอารูปแบบนะครับมาจากนครศรีธรรมราช ซึ่งจากการศึกษาก็จะมีการพบว่าบรมธาตุนครศรีธรรมราชเป็นเจดีย์ที่มีช้างล้อม แล้วบรมธาตุนครศรีธรรมราชเองเอารูปแบบมาจากไหนครับ เอามาจากลังกา ถ้าไปดูเจดีย์ทรงระฆังคว่ำหรือทรงบาทคว่ำที่ลังกา มีเจดีย์บางองค์ที่มีช้างล้อม ฉะนั้นคติในการสร้างเจดีย์ที่มีช้างล้อมเนี่ย เกิดขึ้นที่ลังกานะครับ เป็นต้นแบบ นะครับ จากนั้นก็ค่อยๆพัฒนากันมาเรื่อยๆ จนกระทั่งมาเป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำมีช้างล้อมแบบศรีสัชนาลัยแบบสุโขทัยแบบกำแพงเพชรในเวลาต่อมานะครับ หลายๆคนนะครับ ยังไม่มีโอกาสมาที่วัดช้างล้อมของพนมไสดำนะครับ ถ้ามีโอกาสก็ แวะมาเยี่ยมมาเยือนนะครับ ถ้ามาจากสุโขทัยใหม่นะครับ จะมาโขทัยเก่าเนี่ยถึงเลเจนด้าก่อนถึงสำนักงานเทศบาลตำบลเมืองเก่า จะมีทางแยกทางขวามือนะครับสองทาง จะแยกทางแรกก็ได้ทางสองก็ได้เลี้ยวมาเลยครับ มาเยี่ยมชมนะครับ มานมัสการนะครับ พระบรมสารีริกธาตุนะครับ อย่างที่อาจารย์เคียงมีโอกาสได้มาวันนี้ ถือว่าเป็นโชคดีเป็นบุญอย่างยิ่ง เกิดสุโขทัยแท้ๆเพิ่งจะมีโอกาสมาวัดช้างล้อมของพนมไสดำเป็นครั้งแรก แต่ที่จริงเรื่องราวของพนมไสดำเนี่ยอาจารย์เคียงติดตามมาตั้งนานแล้วครับ เรียนรู้เรื่องราวของท่าน ศึกษาศิลาจารึกของท่าน ครับผมสำหรับวันนี้ อาจารย์เคียงก็ขอจบ เรื่องราวดีๆนะครับ ไว้ที่วัดช้างล้อมของพนมไสดำมีโอกาสก็แวะมาเยี่ยมมาเยียนกันเนอะ สวัสดีครับ